ไหนครับเนี่ย โอ้จากผม ต้องการอะไรจากผมวะ มันคือใครเนี่ย ผมคือเจ้าหน้าที่ดูแลรถ มีหน้าที่ขอให้บริการพวกคุณที่ต้องการใช้งานรถในคลัง รถแต่ละคันจะขึ้นอยู่ที่ยศของคุณ ต้องการเบิกรถนะ อ้อ แจ๋ว สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำจุด spawn รถนะครับ หรือว่า ภาษา แบบ roleplay garage นะครับ garage เบิกรถนะครับ ใช่ป่าวะ ไม่รู้นั่นแหละ โอเควันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ โดยที่ไอ้จุด spawn รถเนี้ย จะ ให้รถเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่ม และอยู่ใน rank ที่เราเป็นคนกำหนดไว้นะครับว่า rank เนี้ยคุณจะให้รถอะไรเขาขับขี่นะครับผม ก็ วิธีการทำก็ มาดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องมีอันดับแรกคือ มีรถนะครับ เอาใน toolbox เลยแล้วกัน เป็นรถลายแรงมาแล้วเนาะ ต่อมาก็เป็น NPC นะครับ วิธีการทำสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ กดไปที่อวตารนะครับ กดไปที่ Rig นะครับ Rig Builder นะครับ เลือกเป็น R6 นะครับ แล้วก็เป็นบล็อกอวตาร จะได้เอลิกหน้าเท่มานะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็ สร้างจุดที่ไว้ให้ รถของเราเกิดจุดๆนั้นนะครับ ก็สร้างพาขึ้นมานะครับ ก็กำหนดว่า ใหญ่ขนาดไหน ใหญ่ขนาดนี้แล้วกัน ดีไหมโอเคพอดี นะครับ มีลิก มีจุดสปอน มีรถแล้วก็ มาดูวิธีต่อไปนะครับผม อย่าลืมบอกนะครับ ไปจุดสปอนเนี่ย ล็อกไว้ด้วยนะครับ ก็ คลิกมาที่เจ้าตัวลิกนะครับ คลิกมาเปลี่ยนชื่อตรง name เป็นคำว่า NPC ครับ ก็กด alternate คลิกที่หัวอย่างเดียวนะครับ กดบวก เพิ่มปุ่มคลิกนะครับ โอเคเพิ่มปุ่มคลิก จากนั้นนะครับ กดที่ตัวมันนะครับ กดบวก เพิ่มสคริปต์ ที่ผมจะทำการทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับมาใส่ในนี้นะฮะ แบบนี้ ผมจะมาอธิบายสคริปต์อีกที มาดูวิธีต่อไปนะครับ พอไอตัว ABC เรามีสคริปต์ มีคลิกอยู่ในหัว ต่อไปก็ มาคลิกที่จุด spawn รถนะครับ นี่ตอนแรกมันจะเป็นชื่อ part เนาะ ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อมันนะครับ เปลี่ยนเป็น car spawn point นะครับผม จะอ่านว่า spawn ว่า spawn ก็ได้นะแล้วแต่นะครับ เพราะว่าผมอ่านว่า spawn นะครับผมพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปแหละ <laughs> ผู้เขินอย่าเซล เดี๋ยวครับตั้งชื่อนะครับ ตัว part ที่เราต้องการเสกรถเป็น car spawn point นะครับผมแบบนี้นะ แล้วก็ เลือกที่รถเรานะครับ ดูตรงหัวข้อ Library Part นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีนะครับ หรือถ้าคนที่มีแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ข้ามตรงนี้ไปได้เลย ถ้าคนที่ไม่มีนะครับ แบบเนี้ย ไม่มีแบบเนี้ย ให้ทำการกดคลิกนะครับ อีกครั้ง กดเข้าไปในโฟลเดอร์ นะครับ เลือกไปที่ body รถนะครับ เลือกเป็นอันไหนก็ได้ที่ไม่ใช่โฟลเดอร์แบบนี้ ให้เป็นแบบลูกโลกนะครับ ผมเลือกเป็นนี่แล้วกัน ให้มันมีอย่างนี้ขึ้นมานะ โอเค จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ ไปที่ Server Storage นะครับ กดบวก เพิ่มโฟลเดอร์ จากนั้นเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์นะครับ เป็น vehicle นะครับผม เสร็จแล้วทำการ กดคลิกไปที่รถเรา คลิกขวานะครับ แล้วก็คัดมาเลย มาวางในโฟลเดอร์ vehicle ของเรานะครับ กดวางแล้วก็ไปแบบนี้ Server Storage Vehicle แล้วก็รถของเรานะครับ ต่อมาก็ดูที่สคริปต์ของเราเลยนะครับผม ที่สคริปต์นะครับ ตรงนี้ Group ID หลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า ID กลุ่มเราคืออะไรก็นั่นแหละครับไปก๊อปมาวางนะครับ mark ไว้ให้แล้ว ตรงนี้เปลี่ยนเป็น ID กลุ่มเรา เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ นี่ตรงนี้ จุดสำคัญเลยนะครับ rank เนี่ยคือเป็นของแอดมินอยู่แล้วแน่นอนนะครับ255คือ rank สูงสุดของกลุ่ม ก็จะมีแค่คนคนเดียวเท่านั้นก็คือเจ้าของกลุ่มนะก็คือเรานั่นเอง แต่ในกรณีนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นตัวเราเองนะครับเป็นแอดมินนะครับ ตรงนี้ rank 255ต้องการให้รถ ชื่อนี้ ชื่อรถ car นะครับ ให้ตรงกับชื่อ ตัวรถนะครับที่อยู่ใน vehicle ใน server storage นะครับ อย่างนี้ผมตั้งว่า car อันนี้ก็ต้องเป็น car นะครับ ส่วนยศอื่นๆ สมมติว่า ท่านผู้ชมอยากตั้งเป็นแบบยศรองแอดมินอย่างเงี้ย จะเป็น254หรือว่าอะไรก็ได้แล้วแต่ ตรงนี้แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ตรง rank นะครับ แต่ทุกคนเหมือนกันแน่นอนก็คือแอดมินคือ255แน่นอนนะครับตัว rank ตอนที่เราสร้างตำแหน่งในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่นะครับ คือตำแหน่งตรงนี้ นี่ rank คืออยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงสถานะนะ อันนี้ผมตั้งมั่วๆนะครับ มันก็จะไม่เรียงกัน เนาะ นี่255ก็คือแอดมินเปลี่ยนไม่ได้ ตอนนี้ ก็ เราก็อยากให้ยศไหนไม่ได้รถอะไร เราก็มาใส่ สมมติว่าไอ้ที่ผมให้ไปเนี่ยมันไม่พอใช่ไหม ก็ทำการครับ ผมจะสอนเพิ่มนะ กด ลากอย่างนี้นะครับ คุมอย่างนี้ Ctrl C นะครับ แล้วคลิกตรงนี้ Enter มาบรรทัด วาง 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 ไปตามจำนวนที่เราต้องการนะครับ ผมขอลบออกกัน นะ ก็เราอยากจะเรามีกี่ยศเนี่ยก็เพิ่มไปนะครับ แล้วก็มาใส่ชื่อรถตรงนี้ ไอ้ตรงแรง2นะครับ ที่ผมเขียนไปตรงนี้ คือชื่อรถนะครับ ผมมาร์กมาบอกแล้ว โอเคเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ อย่างวิดีโอตัวอย่างนะครับ จะเป็นแบบกล่องข้อความ มี บทพูดของ NPC นะครับ อย่างผมตั้งที่ว่าจ่าผมนะ เปลี่ยนได้นะครับ ไอ้เครื่องในเครื่องหมายคำพูดเนี่ย สามารถไป ปรับเปลี่ยนได้เลย แล้วแต่ ต้องการนะครับ เขียนว่าอะไรก็ได้นะครับ ให้มาอยู่ในช่องเครื่องหมายคำพูดอย่างนี้นะ ไอ้ฟันหนูสองอันเนี่ย ไปเปลี่ยนอย่างนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนได้ นี่ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ ถ้า ในกรณีที่เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มมันจะขึ้นข้อความว่าคุณต้องอยู่ในกลุ่มก่อน นะครับเดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยว ขอเทสแบบไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ดูกันผมลบเลขออกไปนะเมื่อกี้ เขียนยังไงนกคุมหลี ABC นะครับ มีบทแล้วก็เช็คเลยนะว่าติดหรือเปล่าโอเคนี่ พูดติดจบตรงหน้าติดต่อมาดูที่รถนะครับ ผมไม่ได้ผมไอเลขกลุ่มผมลบทิ้งไปแล้วนะ ถ้าคนที่ไม่อยู่ในกลุ่มจะขึ้นว่าคุณต้องอยู่ในกลุ่มก่อนเพื่อใช้บริการนะครับ เหมือนกับเมื่อกี้เลยผมบอกแต่ตรงนี้ นะครับ เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับอยากจะตั้งเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับโอเค แล้วผมมา ขออนุญาต ปรับให้กลุ่มเป็นเหมือนเดิมก่อนนะครับโอเคอันนี้กลุ่มถูกของผมแล้วนะ มา เสกรถกันดีกว่า ไปที่ ABC นะครับกดเบิกรถ โอเค รถไล่แรงของนกคุมหลีก็มาเรียบร้อยนะครับ เล็บขีด เอา ของคุมหลีก็ไปไหนเนี่ย วิธีการทำจุดสปอร์ตรถผ่าน ABC และให้เฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่ม และ ยศที่เรากำหนดนะครับการเสกรถวิธีการทำก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ชื่อจะยาวไปไหนเนี่ย <laughs> ตอนนี้ผม นกคุมหลีมือใหม่นะครับก็ ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะไปต่อกันใหม่วิธีการทำ อะไรแปลกๆแนวใหม่ๆมั้งฮะ เบื่อแนวทหารมากเลยนะครับแต่ขอเลยนะไอเนี่ยไอตากลมอ่ะ ไม่ทำให้หรอกเว้ย อ่า